ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับผมอ่ะกาแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับผมเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษครับผมไม่มีชื่ออยู่ร่วมในโหสามสิบสองทีมนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่บินสู่ชิคาโกเมื่อวันที่อังคารที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับผมซึ่งสร้างความสงสัยให้กับแฟนบอลถึงอนาคตค้าแข้งของเขาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมต่อจากกรณีดังกล่าวครับ บี บี ซี นะครับเผยว่าอดีตกองหลังเลสเตอร์ซิตี้ครับยังอยู่ในแผนของรูเบนอโมริมครับแต่ไม่ได้ออกเดินทางให้กับทีมต่อเนื่องครับมีธุระส่วนตัวทำให้แบบว่าไม่ได้ไปนะครับผมล่าสุดมองว่ากองหลังเจ้าเวหาวัยสามสิบสองปีครับโพสต์ลง ไอ จี ว่าบินตามไปสมทบกับพลพรรคเรดเดวิลอย่างแน่นอนครับผมทุกอย่างโอเคแล้วในตอนนี้ครับผมจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้เมื่อวันพุธนี้แหละก็เพื่อสมทบกับทีมขอบคุณที่เป็นห่วงครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ระบุไว้ครับก็ยังอยู่นะครับผมยังอยู่ไม่ได้มีอะไรผิดใจครับก็ยังอยู่ดีนะครับผมก็ฝากติดตามไปด้วยเดี๋ยวมีข่าวอัปเดตให้ฟังบ่อยๆครับ